สวัสดีค่ะคุณแม่วันนี้เราจะมาฝึกอาบน้ำน้องกันนะคะเริ่มต้นด้วยการเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ เตรียมกระมังสำหรับอาบน้ำน้องนะคะแล้วก็มีสบู่สำหรับอาบน้ำเด็กค่ะมีผ้าหรือเป็นฟองน้ำนะคะไว้สำหรับเช็ดตัวน้องค่ะแล้วก็ผ้าสำหรับใส่ทั้งหมดอยู่ตรงนี้วางไว้ใกล้ๆมือนะคะมีอุปกรณ์ในนี้นะคะสำหรับเช็ดตาและเช็ดสะดือนะคะมีแอลกอฮอล์สำหรับเช็ดสะดือนะคะเป็น 70% แอลกอฮอล์นะคะคุณแม่หลังจากที่เปิดแล้วจะใช้งานได้ 28 วันนะคะ ค่ะมีสำลีนะคะคุณแม่สำหรับไว้เช็ดตาและเช็ดสะดือนะคะ สำหรับน้ำนะคะคุณแม่ที่เอาไว้สำหรับเช็ดตาน้องนะคะถ้าเมื่อคุณแม่กลับบ้านนะคะอยู่ที่บ้านใช้เป็นน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะสำหรับเช็ดตาค่ะ ค่ะคุณแม่หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะต่อไปเราก็จะเริ่มอาบน้ำน้องเราก็ต้องดูที่อุณหภูมิด้วยนะคะแล้วก็อาบน้ำน้องสระผมน้องวันละ1ครั้งใช้สบู่สำหรับน้องที่เพิ่งคลอดนะคะคุณแม่สำหรับทารกแรกเกิดถ้าเกิดว่ากรณีที่น้องมีผื่นนะคะเราก็จะไม่ใช้สบู่นะคะจะงดการใช้สบู่ไปก่อนนะคะอาบเฉพาะน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะแล้วก็อุณหภูมิห้องนะคะคุณแม่อาจจะอาบเป็นช่วงบ่ายๆนะคะที่อุณหภูมิไม่เย็นมากปิดแอร์ก่อนในช่วงที่อาบน้ำนะคะเพราะว่าการอาบน้ำก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะคะเดี๋ยวน้องจะตัวเย็นนะคะ